ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้หรือคลิปนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวัน วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 68 นะครับ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา1คู่เนาะ1คู่1นอยนะครับก็คือนอยVIP เนาะ มาล่าง 80 นะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ อันนี้มาเยอะนะครับประมาณ3คู่เนาะก็จะมีนอยเฉพาะกิจมีบน 16 เนาะ แล้วก็นอยพิเศษบน 18 นะครับแล้วก็ ล่างเนี่ย98 เนาะท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะได้ 3 คู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 10 ตุลาคม 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ <coughs> หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตาราง ตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ 10 ตุลาคม 68 เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้ 6 นะครับ แถวที่2ได้ 7 แถวที่3ได้ 9แล้วก็แถวที่4ได้ 8 เนาะ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ6 6 แล้วก็ 7 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 5 เนาะ ต่อมาแถวที่2 7 7 แล้วก็ 8 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 6 แถวที่3 9 9แล้วก็0นะครับตัวนี้ก็จะเป็น8เนาะแล้วก็แถวที่4 8 8แล้วก็9นะครับตัวนี้ก็จะเป็น7เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขเนาะในตารางครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่10ตุลาคม68เนาะลุงตั่นให้เด่น8เด่น8รอง7นะครับ พี่น้อง FC ชอบ8รูด8ชอบ7รูด7นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด2ตัว ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ07 08 09เนาะ68 77นะครับ85 87 88 97แล้วก็99นะครับ ก็ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่2ที่3นะครับ ก็เป็นคู่ ขวาเนาะเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้ก็คือ07นะครับแล้วก็ มาแถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมา ขวาเนาะลักษณะนี้ก็คือ68นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4เนาะ แถวที่3ที่4เป็นคู่ ตรงกลางเยื้องไปซ้ายเนาะก็คือ88นะครับ แล้วก็มาแถวที่2ที่3เนาะ แถวที่2ที่3เป็นคู่ ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้ก็คือ97นะครับอีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่3ที่4นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาขวาลักษณะนี้ก็คือ99เนาะก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ3-4งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้ งวดประจำวันที่10ตุลาคม68นะครับลุงตั่นให้6กับ8เนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันเนาะจะมี6มี7มี8มี9เนาะก็ถือว่า มีความสัมพันธ์กันหมดเลยเนาะทั้ง4แถวนะครับ ซึ่งก็ มีหลายคู่เนาะที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลให้กับ พี่น้อยรับชมกันได้เนาะซึ่ง หลังจากที่ลุงตั่นได้มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็วางเบิ้ลไว้เยอะพอสมควรนะก็จะมี 77เนาะ7 7 8 8แล้วก็99นะประมาณ3คู่เนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ